สามหนุ่มคนดนตรีจากผู้ที่เคยอยู่เบื้องหลัง ตอนนี้ Natural Sense เป็นที่รู้จักในวงกว้างกับซิงเกิลแรกในอัลบั้มดวงดาว กาลเวลา ลมหายใจของพวกเขา กับเพลงหนึ่งเหตุผลของคนรอ
ใช้ เวลาเพื่อลืมเขา ได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไรฉันก็จะรอ จนกว่าเธอจะเห็นใจ
เพลงที่มีความพิเศษเฉพาะตัวที่มีกลิ่นอายของเครื่องดนตรีพื้นเมืองทางเหนือและสัดส่วนของดนตรีสากลได้อย่างลงตัวกับสไตล์ที่พวกเขาเรียกตัวเองว่า symphonic rock ด้วยความแปลกใหม่ของดนตรีของพวกเขานี้เองที่ทำให้วงการเพลงและทุกๆคนถึงกับต้องจับตามอง
ใช้ เวลาเพื่อลืมเขา ได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไรฉันก็จะรอ จนกว่าเธอจะเห็นใจ
ใช้เวลาเพื่อลืมเขาได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไหร่ฉันก็จะรอจนกว่าเธอจะเห็นใจประโยคยอดฮิตติดหูคนฟังของคนไทยทั้งประเทศกับเนื้อหาของเพลงที่พูดถึงการรอคอยคนที่เรารักซึ่งไม่ว่านานแค่ไหนก็ยินดีที่จะรอพร้อมสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์และมีความเป็นสากลจากเครื่องดนตรีทั้งกีตาร์ซอและขลุ่ยบวกกับ rhythm ที่ใช้ดับเบิลเบส และการร้องที่ให้อารมณ์ของการรอคอยอย่างแท้จริงจาก Natural Sense และความสามารถทางดนตรีของปุ้มนักร้องนำที่สร้างสรรค์งานเพลงด้วยตัวเองรวมถึงการเป็นโปรดิวเซอร์ภายใต้การดูแลของพี่ต่อแสนคมสมคิดทำให้อัลบั้มนี้อัดแน่นไปด้วยท่วงทำนองทางดนตรีที่งดงามที่ใครๆได้ฟังก็ต้องอินกันไปตามๆกัน
ฉัน จะรอไม่ไปไหนเพราะเหตุผลข้อเดียวก็คือเธอนั้นที่ทำให้ฉันยอมทน หนึ่งเหตุผลของคนที่รอก็คือรักเธอ